ตอนนี้ถึงเยินเชอปิงแล้ว นี่ ไปกับรถคันนี้แหละจ้ะ จอดพักจ้ะจอดพัก จอดพัก เราก็สิไปหา เลาะเบิงวิวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เจ้าก็ อากาศหนาวอยู่เด้อพี่น้องนี่ อันนี้ก็สิเตรียม ไถอิหยังสิตัวนี้ ไถปลูกข้าวโพดบ่ ป่ะป่ะป่ะ ผู้ชายบ่ทันลงมาเฮากะ เขาก็จะมีหม้องนั่งกินกาแฟเด้นี่ แต่กี้แม่ยายนางเคยเห็นอัน ผักผักเสี้ยนเนาะขึ้นเต็มคัน คันผักเสี้ยนมียามผักเสี้ยนน่ะ ขึ้นเต็มพี่น้องแถวนี้ แถวนี้แม่นเบิดเลย จุดพักรถนี่ล่ะ ป่าผักป่าผักเสี้ยน หาจอบเบิ่งบ่มีเว้ย แถวนี้ละแม่นเบิดเลยพี่น้อง แต่ว่าเขาบ่ทันขึ้น ไปไปไป ไปดูจุดชมวิว อันนี้ก็ต้นแอปเปิลป่าต้นเชอร์รี่เด้พี่น้องนี่ ทะเล โอ้ย มันยังแห้งมันยังแห้งอยู่พี่น้อง มันยังแห้งอยู่บ่มีหยัง แถวนี้ก็อัน ยามใบไม้มันบ่ทันโป่งมันก็เลยบ่ค่อยสวยพี่น้อง เนี่ย คันเอ่อ คันยามใบไม้โป่งเด้อ ต้นเชอร์รี่ป่ามันสิออกดอกเต็มขาวสะพรั่งเลยงาม นี่แถวต้นแอปเปิลป่าไอ้ เชอร์รี่ป่า เต็มพี่น้องนี่ อันนี้มาถ่ายบรรยากาศแบบทะเลกว้างๆ ทะเลนี่อันมันชื่ออิหยังเกาะ แวตเติลบ่คันออกชื่อบ่ถูก ยาวสิบแปดกิโลหรือยี่สิบกิโลนี่ล่ะพี่น้อง ไปฮอดเยินเชอปิงนะ นี่ หนาวหนาวหนาว ขอบคุณผู้มาติดตามนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ